Hi student, welcome to English subject with ครูยอด ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับครูยอดนะคะ ในรายวิชาพื้นฐาน ภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .สี่ ค่ะ ค่ะ วันนี้จะมีเนื้อหาสาระอะไรนั้น เดี๋ยวลองไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของนะคะคำอธิบายคำนามนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคำตรงกันข้ามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ short สั้น short สั้น tall สูง tall สูง short อาจจะแปลว่าสั้นหรือว่าตัวเตี้ยได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ The boy is short. The boy is short. The boy is short ก็แปลว่าเด็กผู้ชายตัวเตี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ The girl is tall. The girl is tall. The girl is tall ก็คืออผู้หญิงคนนั้นตัวสูงค่ะ ค่ะ Small เล็ก small เล็ก large ใหญ่ large ใหญ่ ตัวอย่างประโยคค่ะ The building is large. The building is large. อาคารใหญ่ ต่อไปค่ะ The house is small. The house is small. บ้านหลังเล็ก Thin thin ผอม Fat fat อ้วน ตัวอย่างประโยคค่ะ The dog is fat. หมาอ้วน The cat is thin. แมวผอม ค่ะ คำต่อไปนะคะ Thin บาง thin บาง Thick หนา thick หนา ตัวอย่างประโยคค่ะ The red book is thick. The red book is thick. หนังสือเล่มสีแดง บาง The green book is thick. The green book is thick. หนังสือเล่มสีเขียวหนา ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะ ตัวอย่างการสร้างประโยคคำถามนะคะ เวลาเราจะถามเกี่ยวกับขนาดหรือว่ารูปร่างของสิ่งอะไรสิ่งต่างๆนะคะ เราจะมีรูปประโยคดังนี้ค่ะ What size is the นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์สิ่งที่นักเรียนจะถามนะคะ เช่น What size is the dog? What size is the dog? The dog สุนัขมีรูปร่างอย่างไรนะคะ It is fat. It is fat. มันอ้วนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากฟังเนื้อหาสาระกันไปแล้ว ต่อไปเราไปดูแบบฝึกกันค่ะ ค่ะสำหรับใบงานนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัด Say Hello หน้าที่ สิบแปด ค่ะ คำสั่ง Write the sentences from the given words จงเขียนประโยคจากคำศัพท์ที่ให้ Then draw the picture และวาดรูปให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เขาก็จะมีคำว่า tall short มาให้นะคะ ในข้อหนึ่งเนาะนักเรียนก็เขียนตัวอย่างประโยคนะคะนักเรียนก็เขียนประโยคนะคะ เหมือนที่ที่คุณครูให้ได้เลยนะคะ ตามวิดีโอข้างต้นนะคะ จะมีอยู่สามข้อนะคะ แล้วก็วาดรูปลงในในช่องสี่เหลี่ยมที่เขาให้มานะคะ ค่ะสำหรับใบงานนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็พยายามทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายงานส่งไลน์คุณครูด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยใดก็สามารถไลน์หาส่วนตัวคุณครูยอดได้เลยนะคะสำหรับใบใบงานนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย